ครับพี่น้องโดนแล้วครับโดนโดนแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องแต้มที่สองแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อครับ สวัสดีท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคนพบพ้อกับผมพรานเบ ชาแนลอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่างเวียกว่างงานเนาะพี่น้อง มาหาอยากหากินครับมายิงปลาครับพี่น้องมื้อนี้อยู่น้ำห้วยน้ำห้องนี่แหละพี่น้อง พาพี่น้องมาหายิงปลาครับมาลุ้นกันครับว่าสิได้หมานคือบ่หมานมื้อนี้เป็นจังไดสิพ่อได้ปิ้งได้ป่นอยู่บ่พี่น้อง บ่ได้ กะเหิงเติบแต่เนาะพี่น้องบ่ได้อัดคลิปลงครับผม อยากเวียกอยากงานอยู่เนาะพี่น้องอยากเป็นกำลังใจผมเด้อพี่น้อง กะสิเริ่มมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกคือเก่าแหละครับพี่น้อง หลังจากว่างเวียกว่างงานแหละครับผม มายิงปลาครับพี่น้องปืนยิงปลาครับพี่น้อง ต้องเบิ่งครับ ปืนกะเฮ็ดเอาเองแหละพี่น้องปืนก็ดี มามื้อนี้ก็มากับพรานมิตรพรานโก แต่ว่าเพิ่นย่างก่อนแหละพี่น้องจักไปทางไหนแยกย้ายกันไปครับผม ก็ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งน้ำกันครับว่าสีมันคือบ่มันมื้อนี้ หวยห้องธรรมชาติบ้านเฮานี่เนาะพี่น้อง ปลา มีเบิดสุปลาแหละครับพี่น้องปลานิ่นแน่ปลาตะเพียนแน่ปลาโดก็มีพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันเห็นอยู่ครับ มาสักพักนึงแล้วก็ยังบ่ทันเห็น ปลาอยู่ครับ กะจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเนาะพี่น้อง สิได้มาเฮ็ด คลิปลุยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกคือเก่าแหละครับพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้าหนาวเลยเนาะพี่น้องโอ้หัวลมออกพี่น้องเอ้ยลมแห้งๆครับ ลมแห้งครับลมแห้ง กะ ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง ว่าสีมานบ่มานกะ จังว่ากันครับผม ครับพี่น้องโดนแล้วครับโดนโดนแล้วครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ โดนพี่น้องโดนโดนโดนครับโดน โอ้บริไทยบัดอันยิ่งให้เบิ่งพี่น้องยิ่งมางมากเลยพ่อโลดพี่น้องบ่ท่านได้ตั้งกล้องอยู่ครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ขึ้นมาเรียบร้อยเลยพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ครับ เนี่ยเบิ่งคือจังหน่อยๆยิ่งขึ้นมาใหญ่เติบครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ครับแต้มแรกครับโอ้บ่ทันได้ตั้งหลักเลยพี่น้อง งางมากกับมาพอเลยครับ เดี๋ยวเอาลูกดอกออกก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องแต้มที่สองเลยครับ โอ้ ใส่สวยเลยพี่น้อง ใส่งามเลยครับ แต้มที่สองครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจผมและทีมงานเนาะพี่น้อง มากับพรานมิตรคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ พรานมิตรกับพรานโก้ครับ จักไปทางไหนแล้ว นำหาบ่พอครับพี่น้อง อ่ะสองตัวเลยครับ สวยๆครับพ่อได้ต้มพ่อได้ปนอยู่พี่น้อง อ่ะครับพี่น้องบัดนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเอาไว้พบปะกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ เอาไว้พบปะกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องช่วงนี้ก็อากาศหนาวเนาะพี่น้องรักษาสุขภาพกันนำแน่ครับผม เอาไว้มือหน้ามือในมาพบปะกับพรานเบอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้สุคนเด้อครับสวัสดีครับ